พบกับแม่จ๋านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาเข้าครัวเช่นเดิม ส่วนจะเป็นเมนูอะไรนั้น ไปดูกันเลยนะคะ แดน
พันใหญ่ลึก
ยำวุ้นเส้นนะคะทุกคน
รุ่นใหญ่
เรามาดูเครื่องปรุงกันเลยนะคะ ก็จะมีมะนาวหมูยอพริกแดง
บอกไม่ได้ถอดไม่ได้ถอดแล้ว ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้นะ
ขึ้นช่าย หมูสับ
นายพ่อถอดดูแล้ว
น้ำตาลน้ำปลาวุ้นเส้น
มันต้อง เปลี่ยนยางใหม่ยางมันแตกบอกเลยมันต้องซื้อยางใหม่ใส่ยางใหม่เลยเป็นยางนอกยางใน
แล้วก็มีกระเทียมด้วยนะคะทุกคน ขออภัยในเสียงรบกวนนะคะ
แต่เรียกตังโอนไปให้อาร์ต ไปใส่ให้ใหม่เลย มันต้องเปลี่ยนยางนอกเลย
ไปซื้อมาตะกี้นะคะ
บอก
หลังจากนั้นก็ นำมาหั่นนะคะ ตั้งไฟ ตั้งน้ำ ตั้งหม้อ ใส่หมูยอแล้วก็หมูสับลงไปนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ ตามด้วยวุ้นเส้น สูตรแม่จ๋านะคะ สูตรนี้ค่ะ ปกตินะคะ เขาก็จะใส่ตะแกรงนะคะ แล้วก็ ลวกทีละอย่างแล้วก็ นำไปใส่ภาชนะต่างหาก แต่ว่า สูตรแม่จ๋านี่ก็คือ ใส่ด้วยกันไปเลยนะคะ ลงหม้อไปเลยนะคะ เอามาเตรียม น้ำยำนะคะ ใส่มะนาวจัดไปนะคะ 2 ลูก พริก 10 เม็ด ใช้พริกแดงนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบใส่มะเขือเทศก็ ใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะคะ สีสันเขาจะดูน่ากินมากๆ แต่วันนี้แม่จ๋าไม่มีมะเขือเทศนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็ แซ่บหลายคือเก่านะคะ ตามด้วย น้ำตาลนะคะ น้ำปลา ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ สูตรแม่จ๋านะคะ เราไม่ต้องเปลืองภาชนะนะคะ ถ้าน้ำในกระทะมันเยอะนะคะ ก็ตักออก นะคะ ตามด้วยขึ้นช่ายเลยนะคะ คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้า ให้เข้ากัน ถ้าใครทานผงชูรสก็ใส่ผงชูรสลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความ แซ่บ นะคะ จะได้เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานค่ะ ทานกับข้าวสวยนะคะ
ที่
นี่มีไส้กรอกอีสานฝีมือแม่จ๋าด้วยนะคะ แซ่บแห้งนะจ้า พบกันคลิปหน้านะคะ